สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ก็เป็น นี่ครับเป็นกลวยๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ อันนี้ถ้าอยู่ที่ทางใต้เนี่ยกลวยๆอย่างเงี้ยจะมีสองอย่างนะฮะ อันนึงก็คือลูกกอนะครับอย่างแถวทาง ภาคใต้ตอนล่างนะครับก็จะมีก็เรียกลูกกอลูกกอนี่จะเป็นคล้ายๆพวกเกาลัดแต่ว่า เม็ดเล็กกว่านะครับแต่พันไอ ที่มาพันพับไว้ละเอียดอย่างนี้นะครับอันนี้ เป็นเขาเรียกขนมขี้มอดนะครับนะฮะ อันนี้จะเป็นขนมขี้มอดกล้วยแบบนี้จะเป็นขนมขี้มอดก็จะผนึกแน่นๆหน่อยนะฮะ ก็เป็นกล้วยกระดาษมาขนมขี้มอดเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันครับ ผมก็ฉีกแบบโหดๆหน่อยนะครับอย่าถือสา นี่เห็นเป็นอะไร มีคล้ายๆอะไรแห้งๆอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเทมาให้ดู นี่ครับหน้าตาของขนมขี้มอด จะเป็นรายละเอียดลงมาอย่างนี้นะครับ เป็นผงๆนะฮะ มีเหมือน อะไรสักอย่างนะฮะเป็น ขาวๆชิ้นเล็กๆมีสีเหลืองชิ้นเล็กๆนะฮะแล้วก็มีผงละเอียด นะฮะ นี่ครับ นี่คือขนมขี้มอดนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยทานนะครับ ก็ส่วนผสมเนี่ย ทำให้จนเป็น เออเป็นทรายนี่ครับเหมือนเป็นทรายนะฮะ เป็นทรายหรือเหมือนเป็น ขี้มอดพวกมอดไม้พวกอะไรเป็นผงๆนะครับ บางที่เขาจะทำละเอียดกว่านี้อันนี้จะอันนี้ จะมีส่วนชิ้นใหญ่ๆเยอะหน่อยนะฮะ บางที่เขาทำละเอียดมากเลยอันนี้ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละที่นะฮะ ของทางภาคเหนือถ้าเป็นแถวแม่ฮ่องสอนแถวปายแถวอะไรเนี่ยเขาจะมี น้ำพริกคั่วทรายนะครับหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นของหวานนะฮะ ของทางใต้เนี่ยขนมขี้มอดเนี่ยก็คือเอาข้าวตากนะครับข้าวตากนะฮะ ก็คือข้าวสวยข้าวอะไรที่มันเหลือตากนะแล้วก็ เหลือเหลือทานเหลือเนี่ยแล้วก็มาตากไว้แล้วก็เอาข้าวตากเนี่ย มาคั่วไฟนะครับนะฮะ มาตากให้เหลืองแล้วก็ มา เอาไม่ใช่คั่วไฟนะครับมาเหมือนกับว่าเอามาตำใส่ครกละเอียดนะฮะ แล้วก็ เอามะพร้าวเนี่ยไปคั่วนะฮะมะพร้าวพวกมะพร้าว ฝอยเนี่ยมะพร้าวขาวเนี่ยฮะขูดขูดขาวๆฝอยเล็กๆแล้วไปคั่ว แล้วก็เอามาโขลกเนี่ยมาตำตำตำใส่แล้วก็ผสมพวกน้ำตาลทรายละเอียดนะครับแล้วก็เกลือเข้าด้วยกัน นะ ก็จะเป็นขนม เนี่ยครับขนมขี้มอดนะฮะ ก็เป็นมันจะมีรสชาติมันมะพร้าวความมันของมะพร้าว มีปลาแรมเค็มของเกลือแล้วก็มีความหวานของน้ำตาลนะครับก็เป็นขนมแบบ พื้นบ้านนะครับแบบดั้งเดิมเดี๋ยวนี้ก็หาทานได้ยากนะครับผมไปเจอก็เลย ซื้อมานะครับ ลองทานดูนะเคยกินนะครับตอนเด็กๆแต่ว่าไม่ได้ทานนานมากแล้วครับ นี่ครับขนม ขนมขี้มอดนะฮะ นี่ครับ ขนมขี้มอดนะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เจออะไรบนสองทางสองข้างทางนะครับก็ เก็บมาฝากกันนะครับ